ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคันครับผมขอบพระคุณพี่ชายด้วยนะครับผม ชอบถูกใจครับผมเมื่อวานนี้ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าพี่ขอวนดูหน่อย วนกล้องไปดูให้หน่อยโอ้โหพอมา ดูก็ชอบถูกใจเนี่ยผมบอกแล้วผมซื้อรถกับเรานะฮะต้องไวนิดนึงผมต้องไวนิดนึงผมขอบพระคุณพี่ลูกค้ามากนะครับผมขอให้พี่โชคดีมีชัยขับขี่ปลอดภัยนะผมทำกิจการงานใดร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้พี่รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะพี่นะโอ้โหเปิดประทุนด้วยเปิดประทุนพี่เปิดประทุนด้วยนะฮะมีตัวจริงครับผมเรื่องรถเบนซ์แล้วพี่ฮะนี่ครับผมบอกแล้วฮะหารถสวยๆมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนฮะ สุดยอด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  เปิดประทุนออกกันไปเลยทีเดียวนะฮะ สุดยอดครับผมโคตรหล่อฮะรวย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 นะพี่นะ ขอบคุณพี่มากๆครับผมนี่ตัวจริงครับผมไม่มีแล้วโอ้โหโคตรหล่อไงโดนแดด ขอบคุณมากพี่รวยรวยรวยครับผมนี่ สุดยอดนะฮะเปิดประทุนไปเลย สุดยอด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 ครับผมนี่นะฮะบอกแล้วฮะชักช้าไม่ได้การนะผมคิดนานเพื่อนเอาไปขับกันหมดแล้วนะครับซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมต้องไวนิดหนึ่งนะผมถ้าชอบถูกใจครับผมเข้ามาจับมาจองเข้ามาครอบครองกันได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับผมเฮงๆรวยๆนะพี่นะขอบคุณครับ ยินดียินดียินดีกับพี่มากๆนะผมหารถสวยๆอยู่รับรองสมหวังแน่นอนครับสมหวังสมหวังสมหวังนะหารถสวยๆที่กู๊ดคาร์รถซิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับผม อยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะ นี่ฮะก็ขอบพระคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะผมที่เลือกซื้อรถกับทางเรานะผมรับรองได้รถสวยแน่นอนผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตนะฮะเข้ามากันได้เลยนะครับ ครบจบ มีทุกรถให้คุณเลือกแน่นอนนะผมแล้วก็เน้นด้วยว่ามีแต่รถสวยๆเท่านั้นนะครับนี่ที่นี้ก็เป็นรถสปอร์ตเนาะแล้วก็ยังต้องการซื้อรถเข้าอีกจำนวนมากนะผมใครที่มีรถต้องการขายต้องการแลกต้องการ turn นะผมหรือว่าผ่อนไม่ไหวลองกิ้งกลางแล้วก็ add ไลน์ส่งกันเข้ามาดูนะครับลองส่งกันเข้ามาดูเนาะลองดู 099 456 2455 ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับผมได้ทั้งซื้อทั้งขายเนาะ โชคดีเลยครับผมโชคดีมีชัยเลย รับได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนผมว่าไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถบ้านรถซิ่งรถสปอร์ตนะครับได้ทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะฮะได้ทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับ ได้เลยนะ เรายังมีรถสวยๆอีกเยอะแยะมากมายนะมีรถสวยๆเยอะแยะมากมายเลยผมเข้ามาเลือกเข้ามาชมเข้ามาดมเข้ามารับไปไว้ในกาลาดมารับไว้ไปในบ้านกันได้เลยนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเราฮะเรารับประกันครับผมรถสวยทุกคันแน่นอนนะครับ ยินดีเลยยินดีเลยนะ มีบริการทุกสิ่งอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะผมนี่ลูกค้ามาดูรถแล้วนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับผม นี่ฮะใครที่หารถสวยๆรับประกันสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผม ยินดีเลยยินดีเลยนะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับที่มารับเจ้า Mercedes-Benz นะผม SLK เปิดประทุนสวยๆไปไว้ครอบครองอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะผมพี่ก็บอกว่าโอ้โหพี่ดูในไลฟ์นะก็ยังไม่สวยเท่าก็ว่าสวยแล้วนะมาดูตัวจริงบอกว่าสวยกว่าว่างั้นนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับนี่คือความใส่ใจนะผมของทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะฮะที่เราคัดสรรรถ ทุกคันจริงๆนะผมขายน้อยหน่อยเนาะขายน้อยหน่อยแต่ว่าใครที่หารถที่มีคุณภาพนะผมให้พวกเรานะครับเป็นคนคัดให้นะถ้าท่านดูรถไม่เก่งนะครับผมดูรถไม่เก่งดูรถไม่เป็นนะผมฝากให้กู๊ดคาร์รถซิ่งดูแลให้นี่ก็เป็นรถนิสสันคิวนะฮะ ทางนี้ก็มีรถแล้วก็ยังต้องการรถเข้าอีกจำนวนมากนะครับผมนี่ฝากไว้ด้วยเนาะช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมฝากไว้เป็นตัวเลือกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักหนึ่งร้านนะครับผมค้าขายตรงไปตรงมาแน่นอนครับรับประกันนะผมกู๊ดคาร์รถซิ่งพิมพ์ภาษาไทยแบบนี้เลยนะฮะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมโอเค ขอบพระคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะผมที่เลือกอุดหนุนรถจากทางเราขอบคุณครับเฮงเฮงรวยรวยนะพี่นะ